เอกสารฉบับนี้นะครับสำหรับ ผู้ที่ได้เข้ามาอบรมเรียนนะครับ หลักสูตรการดูพระสมเด็จนะครับ ซึ่งจะได้รับ ประกาศนียบัตรวิชาชีพเฉพาะเห็นไหมครับ จากสำนักงานคณะกรรมการ กรมการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะครับ โดยจะเขียนว่าประกาศนียบัตรวิชาชีพเฉพาะฉบับนี้ให้ไว้เพื่อแสดงว่านะครับท่านนี้คือ นายอานันท์จำเริญโชคพาณิชย์นะครับสำเร็จการศึกษาหลักสูตรวิชาการ การดูพระสมเด็จ 12 ชั่วโมง จากวิทยาลัยสารพัดช่างธนบุรี จังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ เมื่อวันที่ 7 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2567 นะครับ โดยก็จะถือว่าเป็นเอกสารราชการมีเจ้าพนักงานทะเบียนลงนะครับ แล้วก็ ท่านนี้ก็เป็นลำดับที่ 22 ครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับ นี่ผมอยู่กับ พี่ชัยนะครับ ซึ่ง มา ตรวจสอบพระที่ PSDA Standard เราตลอด แล้วก็เป็นผู้เข้าร่วมอบรมด้วยนะครับ ในวิชาหลักการดูพระสมเด็จรุ่นที่1 นะวันนี้มาเจอกันพอดีพร้อมกับใบประกาศนียบัตรที่ได้ออกมานะครับ
ครับ
คืออบรมเนี่ยนะครับจะได้2ใบ ใบที่1เนี่ยเคยให้ชมไปแล้วก็คือจะเป็น
ครับ ได้รับแล้วฮะ
ใบที่เป็นภาษาอังกฤษ
ครับผม
นะครับ ซึ่งภาษาอังกฤษเนี่ยก็มีเขาเรียกว่ามีหลักมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ในการใช้ประโยชน์เนี่ยเหมือนกัน ส่วนใบนี้นะครับจะเป็นใบที่เป็นเอกสารราชการที่มีนายทะเบียนลงนะครับ โดยจะเป็น เรียกว่าเป็นใบประกาศนียบัตรวิชาชีพเฉพาะการดูพระสมเด็จเลยนะครับ คราวนี้ต้องถามพี่ชัยว่าเป็นไงบ้างครับ การอบรม
ก็ได้ประโยชน์มากครับก็ผมเรื่องพิมพ์นี่ผมก็พอแม่นนะฮะแต่เรื่องเนื้อเนี่ยยังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ก็มาอบรมครั้งนี้ก็มีความเข้าใจในการแยกเนื้อ พอสมควรเลยฮะเกือบจะว่าเนื้อเนี่ยหนุบนุ่มเนื้อ แข็งเนื้อ ปูนหรือเนื้อปูนเปลือกหอยอะไรต่างๆเนี่ยฮะเนื้อว่าน เนื้ออะไรซึ่งอาจารย์ก็แยกแยะให้ เข้าใจง่ายขึ้นแล้วก็ดูเนื้อได้มากขึ้นครับ
ครับแล้วอย่างนี้เนี่ยพอ เราอบรมนะครับ จริงๆก็จะมีเรื่องประวัติเรื่องอะไรด้วยนะครับ แล้วพอได้ประกาศนียบัตรวิชาชีพเฉพาะนะการดูพระสมเด็จเนี่ยจากที่เป็นคนที่มีพระสมเด็จอยู่แล้วที่บ้าน
ครับ
นะครับ ศึกษาอะไรดูมาโดยตลอด แต่พออบรมมาปุ๊บได้เอกสารฉบับนี้มาเนี่ยรู้สึกไงบ้างครับ
ก็มีความมั่นใจขึ้นนะฮะแล้วก็รู้สึกภูมิใจนะฮะ มีความมั่นใจว่าพระที่เรามีแล้วการที่เราดู แยกแยะต่างๆเนี่ย มีความ ชัดเจนขึ้นเลยฮะ ครับ
นะครับ เสร็จแล้วใบนี้เอากลับไปที่บ้านไปทำอะไรครับเนี่ย
ก็คงไปใส่กรอบแขวนไว้ฮะ
นะครับ
โชว์ฮะเหมือนปริญญาเลยฮะครับ
นะครับ ก็ถือว่า
ประกอบวิชาชีพได้ด้วยฮะ
เป็นเขาเรียกว่าเป็นความสำเร็จนะครับของเราเองด้วยนะที่ได้ อย่างที่บอกนะว่าหลักสูตรนี้นะครับเริ่มต้นโดย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในขณะนั้นนะครับก็คือพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบนะครับแล้วก็รับเรื่องมาโดยนะท่านผอ.ดร.โกศลเลิศล้ำนะครับที่วิทยาลัยสารพัดช่างธนบุรีทำให้งานเนี่ยสามารถดำเนินมาจนนี้แล้วก็ออกมาเป็นนะครับประกาศนียบัตรวิชาชีพเฉพาะซึ่งอันนี้นะครับถือว่า เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็เป็นคุณูปการจริงๆนะครับให้กับบุคคลที่สนใจนะครับในเรื่องของพระสมเด็จ
ครับ
นะครับแล้วก็ ตอนนี้รุ่นที่2ไปแล้วนะครับ
ครับ
ก็ท่านที่สนใจในนี้ติดตามรุ่นที่3แล้วก็อาจจะมีการขยายนะครับไปสู่พระอื่นๆอีกโดยที่ผ่านมาเราก็มีชาวต่างชาติมาร่วมเรียนด้วยนะครับในรุ่นที่2ครับแต่ว่าชาวต่างชาติจะไม่ได้เอกสารชุดนี้นะครับเพราะอันนี้จะออกเป็นเอกสารราชการเฉพาะคนไทยเท่านั้น
ครับ
นะครับแต่จะเป็นชาวต่างชาติก็จะได้อีกฉบับหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเอกสารที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับเป็นอินเตอร์แต่ก็รับรองนะครับโดยทางวิทยาลัยด้วยแล้วก็โดยบริษัท PSDA Standard ด้วยนะครับก็สำหรับที่นี้ขอบคุณพี่ชัยมากครับขอแสดงความยินดีด้วยครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณอาจารย์มากเลยครับสวัสดีครับ